สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มากับเทป Smile Tapes กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่เราได้ดู 2 เทปที่แล้วไปเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตอนนี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยก็ว่าได้นะครับ เรายังไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากที่ไหนกันแน่ แต่ว่าเท่าที่รู้มันอาจจะมาจากชินินิลูนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะมีvolume 3แล้ว แต่ว่ามันยังมีอีกเทปหนึ่งครับ และเทปนั้นมีชื่อว่า Heist หรือว่าการปีนเขานั่นเอง ผมไม่รู้หรอกว่าคลิปนี้มันมีความสำคัญอย่างไร แต่ว่าถ้าเขาทำออกมา มันก็น่าจะต้องลองดูกันสักหน่อยนะครับ แต่ว่าพอเริ่มคลิปมาเนี่ย มันเป็นวันที่ 29 เดือน 1 ปี 1994 นะครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาแรก ๆ ที่สุดที่เราเคยเห็นเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในเทปหลังๆเนี่ยมันจะเกิดปี 1995 ซึ่งก็เป็นช่วงที่เกิดหายนะไปแล้วแหละครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะประมาณ 4 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างไปครับไปดูกัน มีภาพแบบ distort เล็กน้อยนะครับ เป็นเหมือนว่าเขากำลังจะ ขับไปไหนหรือเปล่าครับ ดูจากเสียงแล้วเป็นเสียงแบบว่า เหมือนกำลังนั่งอยู่ในรถประมาณนั้นนะครับ อันนี้อยู่ในอุโมงค์นะ รู้สึกแปลกใจมากๆครับ คือตอนนี้เขาใช้ภาพแบบว่า
I'm in a hotel in Keating Loop to hike roughly 25.
ภาพ สมจริงเลยนะ อ๋อ เดี๋ยว เฮ้ย มีซับภาษาอังกฤษครับ อย่างดีเลย โอเค
I'm in a hotel in Keating Loop to hike roughly 25 miles south from here.
อ้าว เดี๋ยวขอพอสก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าของคลิปนี้เนี่ยเขาได้พูดว่า
I'm in a hotel in Keating
ฉันอยู่ในโรงแรมในชินินิลู แสดงว่านี่อาจจะเป็นที่ที่เกิดเหตุก็ได้นะ อยู่ในโรงแรมเลยแหละครับ
Loop to hike roughly 25 miles south from here.
อ๋อ เหมือนกับว่าเพื่อที่จะเดินทางไปปีนเขาอีก 25 ไมล์ด้านล่างจากนี่นะครับ
I'll be hiking through the Alturas Douradas Trail around 3 p.m.
อ๋อ เขาก็พูดต่อว่าฉันจะไปปีนเขาเนี่ยผ่านอาดูรัสทอราดัสนะครับ เป็นพื้นที่การเดินเขาคือเวลาการเดินเขาเนี่ยมันจะมีแบบหนทางการเดินเขาอยู่ไปจุด A จุด B อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่า Alturas Toradas นะครับ ประมาณบ่าย 3เขาจะเริ่มทำการปีนเขาตอนนั้นนั่นเอง
Around 3 p.m.
โอเคครับ
Hopefully, I'll be back before nightfall because temperatures can plunge down to 32 over there, especially in January.
เหมือนกับว่าเขาบอกว่า หวังว่าจะปีนเสร็จ ก่อนที่จะค่ำเพราะว่า
Because temperatures can plunge down to 32 over there,
ตอนกลางคืนเนี่ย อากาศมันจะลดไปถึง 32 ฟาเรนไฮต์นะครับ ซึ่งมันก็จะประมาณ 0 เซลเซียสเลยก็คือ หนาวมากๆถึงจุดเยือกแข็งเลยก็ว่าได้เนาะ
especially in January.
โอเค โดยเฉพาะเดือนมกราคมเนี่ยก็น่าจะหนาวมาก ขอให้ฉันโชคดีแล้วกันนะ
I made it to the top.
เฮ้ย ถึงด้านบนแล้ว
I didn't film my way on the top since I didn't want to waste my tape on long and mundane walks.
อ๋อ เหมือนกับว่าคือตอนนี้อยู่ด้านบนแล้วครับ แล้วเขาก็ถ่ายคลิป ซึ่งแน่นอนครับ ในยุคสมัยก่อนเขาไม่ได้มี SD card ที่แบบว่าขนาดเล็กๆ แต่ว่าสามารถใส่ข้อมูลได้เยอะมากๆ ในสมัยก่อนเนี่ยเขายังเป็นคาสเซ็ตเทปอยู่ ซึ่งมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ทั้งใหญ่ทั้งเทอะทะ แล้วก็ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะด้วย ฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยเขาก็เลยไม่อยากจะถ่ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลืองเทปนั่นเอง โห สวยงาม มาก
Quite a good view up here.
สวยมากเลยที่นี่อ่ะ พูดเหมือนผมเดะเลย โห แล้วยังไงต่อครับ เฮ้ย
Jesus Christ.
ได้ยินเสียงตะโกนครับของใครสักคน ลองไปเช็คดู
Hello?
สวัสดี
Hello?
สวัสดี
Do you need help?
ทำไมเสียงมันก้องมากๆ ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า โอ้มันมืดเร็วมากเลย อย่าบอกนะว่าเจอคนที่เป็นโรคยิ้มแล้วอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตะโกนด้วยครับ ตะโกนมาแวบเดียวนะเมื่อกี้ ยังเดินทางไปต่อครับ
Hello?
สวัสดี หุยอะไรอะเมื่อกี้ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมตาฝาดไปเองหรือว่าผมเห็นคน อ๋อ ผมน่าจะตาฝาดเองครับ มันเป็นต้นไม้นะฮะ <laughs> โทษทีครับ ยังเดินทางหาคนที่ตะโกนอยู่นะครับ เฮ้ย มันหัวเราะ เอาแล้วไงเป็นโรคยิ้มจริงๆด้วยครับ
What's going on there?
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นน่ะ ให้ตายสิ เฮ้ย ผมเห็นคนยิ้ม What? เมื่อกี้ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ มันมีคนยิ้มในภาพดำๆเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห น่ากลัวสุด อันนี้จะเข้าไปในบ้านหลังนั้นเหรอ โอ้ยมองไม่เห็นเลยครับ มืดมาก
Anyone in here?
มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า คุณผู้ชมครับ พอดีว่าระหว่างที่ผมกำลังตัดต่ออยู่เนี่ย ผมไปเจออะไรที่มันน่าสนใจมากๆ แล้วก็น่ากลัวมากๆเช่นเดียวกันนะครับ พอดีว่า ในตอนที่ผมอัดคลิปไปอาจจะยังไม่เห็น แต่ว่าทุกคนครับ ดูตรงนี้ฮะ
Anyone in here?
มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า สังเกตเห็นอะไรไหมครับ
Any
เห็น อะไรบางอย่างที่ เป็นเหมือนหน้าแบบว่า เป็นคนหน้าเหวอไหมครับ <laughs> น่ากลัวโคตรๆเลย เท่านี้แหละครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันต่อ สว่างแปลกๆ เฮ้ย ภาพแบบใหม่ด้วย อะไรอ่ะ แล้วมีไฟกระพริบ แล้วก็มีอะไรกระพริบตามครับ ผมต้องเพิ่มเสียงเล็กน้อย ผมคิดว่าคนนั้นน่าจะเข้าไปแล้วโดนฆ่าแน่เลยครับ แล้วเมื่อกี้ก็เป็นภาพจาก อุ๊ย เฮ้ย ภาพตัดครับ คนนี้เหรอ Missing หายตัวไป โอ้ ผมว่าคนนี้แหละครับ เฮ้ย โอ้ เมื่อกี้มีกระซิบข้างๆหูด้วยครับ มันกระซิบว่าอะไรอ่ะ ผมฟังไม่ออกเลยแฮะ แต่ว่ากระซิบแน่ๆครับ แต่ว่าไอเสียงตอนที่เขาแบบ โอ้เออเออมันเป็นเสียงเดียวกันกับตรงนี้เลย คุณผู้ชมเนี่ย ถ้าเราฟังดีๆนะ ผมลองเพิ่มเสียงครับ เนี่ย ผมว่าน่าจะโดนคนที่แบบว่าโดนโรคยิ้มเนี่ยฆ่าตรงนั้นแน่ๆครับ แบบว่าน่าจะโดนแบบเอาขวานจามจนคอมันเป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้โห โหดมาก จากคอมเมนต์ที่ชื่อว่า DVLNFF นะครับ เขาบอกว่า อันเนี้ยเป็นโค้ดนะครับ คือตอนที่เกิดเรื่องตรงเนี้ย คือเขานับจากแสงเล็กๆ ตรงนี้แล้วก็แสงจากด้านบนนี้นะครับ เป็น coding เหรอ มันก็ค่อนข้าง make sense นะ เพราะว่ามันแบบว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณไฟตรงนี้มากกว่า แต่ว่าไอ้จุดๆๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่นับนะ แต่เขาเหมือนแบบเขาทำการแก้โค้ดเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นเลขแบบโอ้โห เยอะมากนะ ไม่มีใครได้ยินตอนสุดท้ายจริงๆนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าผมได้ยินนะผมก็ฟังไม่ค่อยได้นะฮะ เนี่ย มันเป็นอะไรวะ <laughs> แต่ว่าถ้าเรานับในด้านเนื้อเรื่องเนี่ย เทปนี้น่าจะเป็นเทปแรกสุดๆเลยแหละครับ ซึ่งเป็นเทปเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่ได้เดินทางมาที่ชินินิลู ซึ่งผมคาดเดาแล้วก็น่าจะเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับว่านี่น่าจะเป็นพื้นที่ที่ มี โรค น่าจะเป็นต้นเหตุของโรคสมายนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูเทปสุดท้าย และนั่นคือเทป volume 3นั่นเอง เดี๋ยวตามมาแน่ในอนาคตนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ